สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อยู่กับเฮียป้างนำโชค อยู่กับฮั่งเส็งเช้า วันที่สิบสิงหาคม พศสองห้าหกห้าเด้อ ฮั่งเส็งของเฮาเด่นหนึ่งเด้อเด่น เด่นหนึ่ง วิ่งลูดโดด ตัวรอง ตัวรองเป็น เก้า ตัวรองเป็นเก้าเด้อ ตัวจอ จอจะมีหนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม ตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นเก้าสอง เก้าสาม แล้วก็สองสามเด้อ สามตัว สามตัวจะเป็น หนึ่งหนึ่งเก้า สามหนึ่งสอง แล้วก็สองเก้าสองเด้อ ระวัง ระวังเบิ่นไว้นำ เบิ่นไว้นำ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม เก้าเก้าเด้อนี่ ย้านมันออกเบิ่นให้ โดย เฮียป้างนำโชคเด้อ แนวทาง ฮั่งเส็งเช้า ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟังเด้อ สนับสนุน สนับสนุนได้ที่ ห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งหกเก้าแปดสองสอง ธนาคารกรุงเทพเด้อทุกคน อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดติดตามเลขฮานอย ลาว แล้วก็รัฐบาลหรือหวยหุ้นได้ที่เฮียป้างนำโชค ขอให้มันหมานเฮงๆปังๆถูกถูกทุกงวดเด้อ แล้วเจอกันใหม่เด้อ เด่นหนึ่งเด้อวิ่งรูดหนึ่ง รองเก้า โอเคบ่